สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับการ Reset นะครับตัว HP LaserJet P1606 DN นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสามารถที่จะ duplex ได้แล้วก็ Network ได้นะครับ Network ได้คืออะไรนะครับก็คือการต่อสายแลนนั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้ยังไม่รองรับ Wi-Fi นะครับแต่ รองรับระบบสายแลน เมื่อต่อสายแลนได้ก็ย่อมสามารถที่จะปริ้นผ่านมือถือได้นะครับ โอเคครับสำหรับตัวนี้นะครับบางครั้งที่เจอปัญหานะครับ นั่นก็คือพอเสียบสายแลนแล้วไม่เห็นนะครับในระบบนะครับ เราจะเช็คได้อย่างไรนะครับว่าในขณะนี้เนี่ย IP มันคือ IP อะไรนะครับ ทำดังต่อไปนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เปิดเครื่องนะครับ อันนี้ผมเปิดไว้แล้วนะครับ จากนั้นกดปุ่มนี้นะครับ นะปุ่มนี้นะครับค้างไว้ครับ กดค้างไว้เลยครับนะฮะ จากนั้นนะครับ ตัวเครื่องจะปริ้นนะครับหน้า config นะครับ นะ หน้า config เนี่ยนะครับจะรายงานออกมานะครับว่าในขณะนี้เนี่ยนะครับ connected เนี่ยการ connect เนี่ยนะครับเป็น connect โดยใช้ IP อะไรนะครับปรากฏว่าเครื่องตัวนี้นะครับเป็นการ fix IP นะครับเป็น IP ตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมา reset กันนะครับ คือผมจะไม่เอานะครับเพราะผมต่อสายแล้วนะครับ ปรากฏว่าของผมเนี่ยเราเตอร์เป็น 192.168.1.1 นะครับ ซึ่ง IP ที่ fix เนี่ยไม่ได้ใช้นะครับ นะอีกหน้าหนึ่งนะครับก็จะเป็นหน้า web service โอเคนะครับ แต่หน้าสาระสำคัญคือหน้านี้นะครับ ขั้นตอนนะครับปิดเครื่องก่อนครับ จากนั้นใช้ มือนะครับ กด 2 ปุ่มนี้ค้างไว้ครับ กดเปิดครับ ยังกดค้างไว้อยู่นะครับ สังเกตตัวนี้นะครับจะวิ่งแล้วก็พริบอย่างนี้นะครับ นะจากนั้นกระพริบอย่างนี้แล้วนะครับ ปล่อยมือครับ สังเกตให้ดีนะครับ ผิดขั้นตอน ไม่ reset นะครับ จนกว่าการกระพริบตรงนี้จะหายนะครับ หายแล้วนะครับ ตอนนี้มาเช็คกันนะครับว่าเป็น IP อื่นนะครับแล้วหรือเปล่า หรือว่าเป็นค่า default แล้วหรือเปล่านะครับ กดปุ่มนี้นะครับ กดค้างไว้นะครับ จนกว่าจะปริ้นนะสังเกตได้จากปุ่มตรงนี้นะครับจากไฟตรงนี้นะครับ จะต้องกระพริบ โอเคไหมครับ ในขณะนี้นะครับเปลี่ยนแล้วนะครับ เป็น IP ที่ตัวเราเตอร์ของผมเนี่ยครับจ่ายออกมานะครับเป็น 192.168.1.130 นะครับ หลังจากนี้นะครับจะ ไปตั้งค่าโดยการพิมพ์ IP เข้ามายังหมายเลขนี้ก็ได้นะครับ หรือจะ connect อย่างอื่นนะครับ ขั้นตอนถัดไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ จาก IP นี้นะครับ เป็น IP นี้นะครับ ในขณะนี้นะครับ ตัวเครื่องก็สามารถที่จะใช้ HP Smart นะผ่านโทรศัพท์มือถือ หรือนะครับไปเพิ่ม ตัวปรินเตอร์นี้จากคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ